ไม่ดี เที่ยวแรกไม่ได้ข้าวได้ข้าวแต่ก็พอไม่พอค่านั่นพอขาดทุนนิดหน่อยกะว่าจะได้สักหน่อยจะเห็นข้าวมันดีแต่น้ำจะช่วยหรือเปล่าหวังผลเนี่ยยาวผลจะตก ตกเปล่า
ที่นากว่า 2,000 ไร่ในตำบลจำปาหล่อ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง ที่ผ่านมาเคยถูกใช้ทำการเกษตร ทั้งปลูกข้าวและปลูกกล้วย แต่มาปีนี้กลับมีพื้นที่ที่สามารถทำการเกษตรได้เพียง 900 ไร่เท่านั้น เนื่องจากอีกกว่า 1,000 ไร่ได้รับความเสียหายจากภัยแล้ง และแม้จะมีเกษตรกรบางส่วนกล้าเสี่ยงเพาะปลูกทำการเกษตร แต่ผลผลิตที่ได้ก็ไม่สมบูรณ์ เช่นข้าวลีบแบน ขายไม่ได้ราคาจึงทำให้ต้องประสบภาวะขาดทุน เงินที่ได้มาก็ไม่เพียงพอค่าปุ๋ย ค่ายากำจัดศัตรูพืช และค่าใช้จ่ายต่างๆ ขณะเดียวกันคลองตาแผ่น ซึ่งเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่เลี้ยงดูเกษตรกรในตำบลจำปาหล่อมาช้านาน แต่วันนี้กลับแห้งขอด ทั้งๆที่ในทุกปีพื้นที่ตำบลจำปาหล่อต้องประสบปัญหาน้ำท่วม แต่ปีนี้กลับประสบปัญหาภัยแล้งตั้งแต่ต้นปี จนไม่สามารถทำการเกษตรได้ซึ่งเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากรมชลประทานปล่อยน้ำลงมาทำให้ชาวบ้านบางรายเสี่ยงลงทุนทำนาทำสวนเพื่อเลี้ยงปากท้อง แต่แล้วน้ำที่ปล่อยมาก็ไม่เพียงพอประกอบกับภัยแล้งรุนแรงหนักกว่าเดิมส่งผลให้คลองสายหลักสองสายที่เป็นเส้นเลือดใหญ่มีสภาพแห้งขอดขณะที่ข้าวที่ปลูกไว้ก็เริ่มออกรวงความหวังที่มีคือรอเพียงน้ำฝนเท่านั้น
ตอนนี้เดือดร้อนที่สุดเลยเพราะว่าน้ำ ในคลองส่งน้ำที่ส่งมาให้เนี่ยไม่มีนะครับ เมื่อเดือนมิถุนามีน้ำมาช่วงหนึ่งเกษตรกรนึกว่าจะมีน้ำมาให้ได้ทำนากันหมดแล้วทีนี้ พอน้ำเกษตรกรลงแปลงนาไปหมดแล้วเนี่ยน้ำแห้งพอน้ำแห้งเนี่ยเกษตรกรได้ต้นข้าวแล้วพอได้ต้นข้าวแล้ว ตอนนี้น้ำไม่มีหล่อเลี้ยงต้นข้าวก็เกิดความเดือดร้อนบางรายก็ถึงก็แตกหัวละแหงแห้งตายไปแล้ว
ทุกข์ที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านครั้งนี้ทำให้ทุกภาคส่วนในท้องถิ่นต้องมาร่วมกันหาทางออก โดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อเข้าพูดคุยกับเอกชนที่เป็นเจ้าของบ่อทรายเพื่อเข้าไปขอสูบน้ำในบ่อมาช่วยประชาชน ในตำบลนี้มีบ่อทรายขนาดใหญ่ 3 บ่อ กินพื้นที่ไม่ต่ำกว่า 400 ไร่ ลึกไม่ต่ำกว่า 20 เมตร หากสูบน้ำในบ่อลงในลำคลองสองสาย คือคลองบางตาแผ่นและคลองสองซ้ายสามซ้าย ให้น้ำไหลเข้าคลองสองสาย เพื่อส่งน้ำไปช่วยเกษตรกรที่เพาะปลูกแล้ว เพื่อให้ทันเก็บเกี่ยว แต่สำหรับเกษตรกรที่ยังไม่ได้ลงมือเพาะปลูก ทางอบต.ก็ขอความร่วมมือให้งดทำการเกษตรไปก่อน เพราะน้ำที่มียังไม่มากพอ
สูบน้ำแจกจ่ายให้เกษตรกร ไปในคลอง2คลองนะครับ ได้แก่คลองบางตะแผ่นนะครับซึ่งครอบคลุมหมู่ที่7 1หมู่นะครับแล้วก็คลองสามซ้ายสามซ้ายครอบคลุมหมู่ที่1ถึงหมู่ที่6นะครับทั้งหมดมี7หมู่บ้าน
เดิมทีความหวังเดียวของชาวบ้านจำปาหล่อในการทำการเกษตรก็คือน้ำฝน แต่ยิ่งนานวันความหวังกลับยิ่งเลือนลาง เนื่องจากเกิดภาวะฝนทิ้งช่วงยาวนาน แต่มาวันนี้น้ำจากบ่อทรายก็กลายเป็นอีกความหวังใหม่ ที่จะช่วยให้ผลผลิตเติบโตพอที่จะนำออกขาย เพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว